ค่ะวันนี้แหมมีหลายรายละเอียดเหลือเกินรวมถึงเอ่อเป็นความภาคภูมิใจของวงการ
ผ่านทางคุณภราดร ศรีชาพันธุ์นะครับให้เป็น นักกีฬาตัวอย่างสำหรับการแข่งขันยูธโอลิมปิกทั้งโลก ที่ได้ชมการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกก็จะได้เห็นแบบอย่างที่ดีของนักกีฬาตัวอย่างด้วยและก็กับคุณภราดรเองด้วยนะครับก็อยากที่จะได้ศรีชาพันธุ์นะครับได้ได้พูดถึง บทบาทหน้าที่
ในความรู้สึกส่วนตัวแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศอีกรางวัลหนึ่งที่ ตนเองได้รับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองและวงตระกูลเส้นทางที่ประสบความสำเร็จจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรจากประสบการณ์ของ role model ที่ทาง ไอ โอ ซี ได้ตั้งขึ้นมาเยาวชนที่มีแววในกีฬาเทนนิสหรือกีฬาอื่นๆหรือให้
แม่ทัพด้วยค่ะคุณสุวัสดิ์คะ
ครับขอบคุณนะครับ โอเคนะนักกีฬาชายก็มี
น้องมาค่ะ
ต้นกล้ามาป่ะต้นกล้ามาป่ะ ไม่มานะ
มาค่ะ
สลันพหลครับ
เสียงปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเชิญ
โอเคนะครับเชิญเลยครับ
ของเยาวชนทั่วโลกเลยนะคะทุกคนก็จะได้
ไม่บอกแล้วครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของภราดรในการแข่งขันยูธโอลิมปิกในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะ
ครับก็ นับว่าเป็นเกียรติอันสูงยิ่งนะครับกับประเทศไทยนะครับ โดยที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยนะครับได้ ประกาศนะครับ รายชื่อนะครับของ นักกีฬาตัวอย่างเขาเรียก Athlete Role Model นะครับสำหรับการแข่งขันยูธโอลิมปิกนะครับ ครั้งที่สองที่จัดขึ้นที่นานจิงนะครับที่จีน ซึ่งได้มีการคัดเลือก ให้ภราดร ศรีชาพันธุ์ เป็นนักกีฬาตัวอย่าง นะครับที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันยูธโอลิมปิก แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนของโลก